ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สัตตปัพพปุพพสิกขาและบุพพสิกขาวรรณนา พระอมราภิรักขิตะ อมโรเกิด วัดบรมนิวาสรจนา ต่อไปจะเป็นสุทธิกะปาจิตตีถึงวรรคที่สาม เรียกว่าโอวาทวรรค เรื่องของนางภิกษุณีทั้งนั้นเลย ซึ่งปัจจุบันนี้เราไม่ได้รักษาแล้วล่ะ เพราะนั้นสิกขาบทก็เลยแสดงไว้สั้นๆในที่นี้ปุพพสิกขาเนี่ย ประดับด้วยสิกขาบทสิบ โอวาทสิกขาบทเป็นที่แรก ความว่า ภิกษุใดอันสงฆ์ไม่ได้สมมุติให้เป็นผู้สอนและกล่าวสอนนางภิกษุณีด้วยครุธรรมแปดประการเป็นปาจิตตีย์ ภิกษุพร้อมด้วยองค์แปดดังนี้คือ เป็นผู้สำรวมด้วยปาติโมกขสังวรหนึ่งต้องมีศีลดีข้อที่สองเป็นผู้หูสูตร ได้ยินได้ฟังมามากข้อที่สาม ปาติโมกข์ทั้งสองมาด้วยดีคือทรงจำปาติโมกข์ของภิกษุภิกษุณีได้ ข้อที่สี่ก็คือมีเสียงเพราะสละสลวยนางภิกษุณีจะได้ตั้งใจฟัง ข้อที่ห้าเป็นที่รักของนางภิกษุณีโดยมาก ข้อที่หกมีกำลังพอจะสั่งสอนหรือว่าสอนนางภิกษุณีได้ข้อที่เจ็ดไม่เคยล่วงครุธรรมกับนางผู้เฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้นุ่งผ้ากาสายะตั้งแต่ครั้งเป็นคฤหัสถ์คือไม่เคยล่วงเกินต่อกัน แล้วก็ข้อที่แปดมีพรรษายี่สิบหรือว่าเกินยี่สิบขึ้นไป พร้อมที่องค์แปดนี้ควรสมมุติเป็นผู้สอนนางภิกษุณีได้ต้องยี่สิบพรรษาขึ้นไปด้วยยี่สิบพรรษาหรือเกินขึ้นแล้วก็มีคุณสมบัติแปดอย่างนี้จึงจะสมควรสมมุติได้ ส่วนครุธรรมแปดประการก็คือ ภิกษุณีแม้มีพรรษาตั้งร้อย พึงทำอภิวาทเป็นต้น คือทำสามีจิกรรมแก่ภิกษุผู้อุปสมบทแม้ในวันนั้นนี่เป็นข้อที่หนึ่งที่ภิกษุณีต้องประพฤติทุกรูปเลยไม่ว่าใครแม้กระทั่งพระนางมหาประชาบดีโคตมีเนี่ยก็ต้องกราบไหว้พระภิกษุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ต้องกราบไหว้ภิกษุปุถุชนผู้บวชในวันนั้น ข้อที่สองอย่าพึงอยู่ อย่าจำพรรษาในอาวาสที่ไม่มีภิกษุต้องมีภิกษุอยู่ด้วย ข้อที่สามพึงหวังการถามอุโบสถและการเข้าไปเพื่อโอวาทแต่ภิกษุสงฆ์ทุกกึ่งเดือนครึ่งเดือนต้องไป ถามอุโบสถแล้วก็ขอโอวาทจากภิกษุสงฆ์ อยู่จำพรรษาแล้วพึงปรนนาในสงฆ์สองฝ่ายต้องปรนนาทั้งในหมู่ของภิกษุสงฆ์แล้วก็ในภิกษุณีสงฆ์ ข้อต่อไปก็คือเมื่อต้องครุธรรมคืออาบัติสังฆาทิเศษแล้วพึงประพฤติปักขามานัตในสงฆ์สองฝ่ายจะปิดอาบัติหรือไม่ปิดอาบัติก็แล้วแต่ให้ไปอยู่มานัตครึ่งเดือนปักหนึ่งนะเรียกว่าปักขามานัตในสงฆ์สองฝ่ายด้วย แล้วก็ข้อต่อไปพึงแสวงหาอุปสมบท แก่นางสิกขามานาผู้ศึกษาในธรรมหก สิ้นสองปีแล้วในสงฆ์สองฝ่าย ก็คือจะต้องมีอุปัชฌาย์ จะต้องมีอุปัชฌาย์นางสิกขามานาเนี่ยจะต้องประพฤติศีลหกข้อไม่ให้ขาดเลยสองปีจึงสามารถที่จะบวชได้ ถ้าไม่รักษาศีลหกให้ครบสองปีโดยที่ไม่ล่วงเกินไม่ขาดเลยเนี่ย ขาดวันใดวันหนึ่งก็ต้องอยู่ใหม่อย่างนี้ถึงสามารถที่จะบวชได้แล้วก็ต้องมีอุปัชฌาย์ต้องบวชในสงฆ์สองฝ่ายด้วย รักษาศีลหกครบสองปีบวชในสงฆ์สองฝ่ายได้ แล้วก็ ข้อที่เจ็ดก็ อย่าพึงด่าบริภาษภิกษุโดยปริยายอันใดอันหนึ่ง จะด่าบริภาษภิกษุไม่ได้ข้อที่แปด ปิดคลองคำของนางภิกษุณีไม่ให้สอนภิกษุเปิดให้ภิกษุสอนภิกษุณีแต่วันนี้เป็นต้นไปก็คือห้ามสอนภิกษุแต่ว่าให้พระภิกษุสอนได้ แต่ข้อนี้เนี่ยแต่ละข้อแต่ละข้อนางภิกษุณีพึงเคารพนับถือ อย่าพึงล่วงจนตราบเท่าชีวิตเลย อันนี้พระพุทธเจ้าให้นาง ประชาบดีโคตมีบวชด้วยการให้รับครุธรรมแปดประการนี้นะ เรียกว่า ครุธรรมปฏิฆานะอุปสัมปทาเป็นการบวชโดยการรับ ครุธรรมแปดประการ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดภิกษุที่ยังไม่ได้รับสมมุติไปสั่งสอนภิกษุณีเข้าก็ต้องอาบัติ ปาจิตตีย์ข้อนี้นะ มีสมุฏฐานเหมือนกับปะโสธรรมะเหมือนกับการสอนอนุสัมบันให้ว่าพร้อมกันเกิดทางวาจาและก็วาจาจิตเป็นกิริยาโนสัญญาวิโมกข์อาจิตกะเป็นปัณณติวัชชะวจีกรรมอย่างเดียว แล้วก็มีจิตสามเวทนาสามเพราะนั้นจะเป็นกุศลอกุศลอภิยกตะพระอรหันต์ก็ต้องอาบัติข้อนี้ได้เหมือนกัน ในอัตถังคตะสิกขาบทที่สองความว่า ภิกษุแม้สงฆ์สมมุติให้เป็นผู้สอนแล้วเมื่อพระอาทิตย์อัสดงคตแล้วและสอนนางภิกษุณีด้วยครุธรรมหรือด้วยธรรมอื่นก็เป็นปาจิตตีย์เหมือนกัน สมุฏฐานก็เหมือนกับปะดะโสธรรมสิกขาบท ส่วนข้อที่สามอุปัสยสิกขาบทที่สามนี้ความว่าภิกษุเข้าไปยังที่อยู่ของนางภิกษุณีแล้วก็กล่าวสอนนางภิกษุณีด้วยครุธรรม เป็นปาจิตตีย์เว้นไว้แต่สมัยคือนางภิกษุณีเป็นไข้ มาขอครุธรรมมาฟังธรรมไม่ได้อันนี้ก็ยกเว้น สมุฏฐานก็เหมือนกับปฐมกถินสิกขาบท ก็คือมีสมุฏฐานสองกายวาจาอย่างหนึ่งแล้วก็กายวาจาจิตอย่างหนึ่ง เป็นกิริยาเพราะว่าไปสอนโอสัญญาวิโมกข์เป็นอจิตตกะ ปัณณติวัชชะกายกรรมวจีกรรม จิตสามเวทนาสาม เพราะว่ามีการไปสู่สำนักของนางภิกษุณีก็เลยเป็นกายกรรมกล่าวสอนก็เป็นวจีกรรม ข้อที่สี่อามิสสิกขาบทความว่าภิกษุใดกล่าวติเตียนว่าภิกษุทั้งหลายกล่าวสอนนางภิกษุณีเพราะอามิส มีปัจจัยสี่เป็นต้นดังนี้เป็นปาจิตตีใครไปกล่าวว่าภิกษุอย่างนี้ก็ เป็นปาจิตตี ก็สมุฏฐานเหมือนอทินนาทานสมุฏฐานสามก็คือ กายจิตวาจาจิตแล้วก็กายวาจาจิต เป็นกิริยาสัญญาวิโมกข์สจิตตกะโลกวัชชะเป็นกายกรรมวจีกรรมแล้วก็อกุศลจิตแต่ว่าสิกขาบทข้อนี้เป็นทุกขเวทนาเท่านั้นถ้าอทินนาทานนี่เป็นเวทนาสาม ในจีวรทานะสิกขาบทที่ห้าความว่าภิกษุใดให้จีวร แม้ควรวิกัปเป็นอย่างต่ำแก่นางภิกษุณีผู้มิใช่ญาติเป็นปาจิตตีเว้นไว้แต่แลกเปลี่ยนกันด้วยของเล็กน้อยก็ไม่เป็นอาบัติ จีวรที่ควรวิกัปอย่างต่ำก็คือยาวแปดนิ้วคูณสี่นิ้วของพระสุคตยาว ศอกหนึ่งคูณคืบหนึ่งของช่างไม้นะ ยาวศอกกว้างคืบของช่างไม้แต่ถ้าเป็นของพระสุคตก็แปดนิ้วคูณสี่นิ้ว เพราะฉะนั้นถ้าไป ให้จีวรแก่นางภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาตินี่ก็ถ้าไม่มีของแลกเปลี่ยนอาบัติปาจิตตีข้อนี้ ตอนนี้ก็ไม่มีอาบัติแล้วว่าไม่มีนางภิกษุณีนะ ก็สมุฏฐานก็เหมือนกับปฏิฆานะจีวรปฏิฆานะรับจีวรจากมือนางภิกษุณีนั่นเอง สมุฏฐานหกเป็นทั้งกิริยาและก็อกิริยาก็คือทำการให้แล้วก็ไม่ทำการแลกเปลี่ยน ถ้าแลกเปลี่ยนกับสาธมิกนี่ไม่เป็นอาบัติแลกเปลี่ยนเครื่องหัดนี่ถ้าไม่ใช้กับยวาจานี่ก็เป็นอาบัติ โนสัญญาวิโมกข์อจิตกะปัณณติวัชชะกายกรรมวจีกรรมจิตสามเวทนาสาม ในจีวรสิพนะสิกขาบทที่หกเย็บจีวรเพื่อภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาตินี่นะ ภิกษุใดเย็บผ้าแห่งนางภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติเองหรือว่าใช้ให้ผู้อื่นเย็บให้ก็ดีเป็นปาจิตตี สมุฏฐานหกเหมือนกันกับข้อที่แล้ว ในสังวิธานะสิกขาบทที่เจ็ดความว่า ภิกษุใดชักชวนนัดหมายเวลาและทางเดินกับนางภิกษุณีแล้วเดินทางอันเดียวกันโดยที่สุดแม้สิ้นระหว่างบ้านอันหนึ่งก็ชั่วไก่บินตก หรือว่าที่เที่ยวไปของไก่ เป็นปาจิตตีเว้นไว้แต่มีสมัยคือทางจะต้องไปด้วยพวกหมู่เกวียน เป็นทางประกอบด้วยความรังเกียจคือโอกาสของโจรตั้งอยู่เป็นต้นปรากฏอยู่และเป็นทางประกอบด้วยภัยกล้าก็คือโจรฆ่ามนุษย์เห็นปรากฏอยู่มีสมัยดังนี้ก็ไม่เป็นอาบัติ สมุฏฐานในข้อนี้เรียกว่าสังวิธานะหรืออัฏฐานะสมุฏฐาน มีสี่ ก็คือกายอย่างหนึ่งกายวาจาอย่างหนึ่งกายจิตอย่างหนึ่งกายวาจาจิตอย่างหนึ่งเป็นจริยาเพราะมีการชักชวนกันไปแล้วก็โนสัญญาวิโมกข์อาจิตกะ เป็นปัณณติวัชชะกายกรรมวจีกรรมจิตสามเวทนาสามเลย อีกข้อหนึ่งนาวาภิรูหณสิกขาบทที่แปดความว่า ภิกษุใดชักชวนนัดหมายกับนางภิกษุณีขึ้นเรือลำเดียวกันไปเหนือน้ำหรือว่าไปตามน้ำจะขึ้นน้ำหรือว่าล่องน้ำก็ตามเป็นปาจิตตีเว้นไว้แต่ข้ามฟากแต่ฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นโดยขวางถ้าข้ามฟากไม่เป็นไร สมุฏฐานก็เหมือนกับสังวิธานะสิกขาบทที่แล้ว คือสมุฏฐานสี่นั่นเอง ชักชวนกันเดินทาง ข้อที่เก้าปริปาจนะสิกขาบทความว่า ภิกษุใดรู้อยู่และฉันบิณฑบาตที่นางภิกษุณีชักชวนทายกให้จัดถวายเป็นปาจิตตีเว้นไว้แต่คฤหัสถ์ผู้ทายกเขาเริ่มจะถวายก่อน หรือเขาเป็นญาติและคนปวารณาแห่งภิกษุก็ไม่เป็นอาบัติ คนนี้ก็เป็นเหมือนกับปฐมปาราชิกสิกขาบท ก็คือกายจิตอย่างเดียวสมุฏฐานเดียวกายจิต ไปฉันบิณฑบาตมีอาการฉันไม่ต้องเกี่ยวกับการพูด เป็นกิริยาสัญญาวิโมกข์สจิตตกะปณติวัชชะแล้วก็กายกรรมนะมีจิตสามเวทนาสาม เพราะว่าเป็นสจิตตกะเพราะมีคำว่ารู้อยู่ แต่เป็นปณติวัชชะ มีโทษเพราะบัญญัติ ข้อที่สิบ ในระโหนิสัชชะสิกขาบทความว่าภิกษุใดแต่ผู้เดียวไม่มีชายรู้ความอยู่ด้วย และสำเร็จการนั่งนอนในที่ลับตากับด้วยนางภิกษุณีผู้เดียวไม่มีนางอื่นอยู่ด้วยเป็นปาจิตตี นั่งในที่ลับกับภิกษุณี สมุฏฐานก็เช่นเดียวกันกับอนิยตสิกขาบทที่สองนั่นเองก็คือมีสมุฏฐานสามสมุฏฐานสามนี่ก็อทินนาทานสมุฏฐานกายจิตวาจาจิตกายวาจาจิตเป็นกิริยาสัญญาวิโมกข์สจิตตกะโลกวัชชะแล้วก็เป็นอกุศลจิตมีเวทนาสอง สำหรับระโหนิสัชชะ ภิกษุใดแต่ผู้เดียวไม่มีชายรู้ความอยู่ด้วยแล้วก็สำเร็จการนั่งนอนในที่ลับตากับด้วยนางภิกษุณีผู้เดียว ก็ไม่มีนางอื่นอยู่ด้วยก็เป็นปาจิตตี ในสิกขาบทที่สิบนี้ภิกษุณีอุปสมบทในอุปโตสงฆ์เป็นปาจิตติยวัตถุอุปสมบทในเอกโตสงฆ์เป็นทุกกตวัตถุเป็นทุกกฎสิกขาบททั้งสิบถ้าภิกษุณีอุปสมบทแก่ภิกษุสงฆ์ฝ่ายเดียวก็เป็นอาบัติทุกกฎ อันนี้ก็เป็นตติโยวัคโคจบวรรคที่สาม ต่อไปจะเป็นโภชนวรรคที่สี่ ประดับด้วยสิกขาบทสิบสิกขาบท สิกขาบทที่ต้น ข้อแรกก็คืออาวสถสิกขาบทความว่า ก้อนข้าวในโรงทานคือโภชนะห้าอย่างได้แก่ข้าวสุกอย่างหนึ่งขนมกุมมาศอย่างหนึ่งข้าวสัตตุก็คือข้าวตู อย่างหนึ่งปลาอย่างหนึ่งแล้วก็เนื้ออย่างหนึ่ง เหล่านี้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มนุษย์ผู้ปรารถนาบุญตระกูลเดียวกันหรือว่าต่างตระกูลรวมกันเข้าเป็นทุนเดียวตั้งไว้พอกินอิ่ม ในศาลาหรือว่ามณฑปหรือว่าโคนไม้หรือที่แจ้งแห่งเดียวกันหรือในที่ต่างๆกัน หรือย้ายที่วันนี้ตั้งในที่แห่งหนึ่งพรุ่งนี้ก็ตั้งในที่แห่งหนึ่งดังนี้ ไม่เฉพาะผู้รับคือไม่ได้เจาะจงนะว่าจะให้ใครเป็นคนรับ ว่าให้คนเหล่านี้ให้แก่คนเพียงนี้ หรือไม่เฉพาะของกินคือไม่ได้กำหนดของกินว่าให้ทั่วไปในโภชนะ โภชนะทั้งปวงเนี่ยนะก็ให้ไม่ได้กำหนดไว้ดังนี้ภิกษุไม่เป็นไข้คืออาจจะไปได้แม้กึ่งโยชน์ก็คือแปดกิโลเมตรพึงรับฉันได้ในที่แห่งเดียวในวันเดียวเท่านั้นแต่วันที่สองไปแล้วถ้ารับของคนเหล่านั้นในที่นั้นหรือในที่อื่นอีกด้วยหวังจะฉันเป็นทุกกฎกลืนกินเป็นปาจิตตีทุกคำกลืนเลย ไม่เป็นไข้นะแต่ว่าสำคัญว่าเป็นไข้หรือว่าสงสัยก็ตามหรือว่ารู้อยู่ว่าเป็นไข้ก็ตามก็ไปรับแล้วฉันก็เป็นติกปาจิตตี เป็นไข้สำคัญว่าไม่เป็นไข้หรือสงสัยอยู่เป็นทุกกฎ เป็นไข้รู้ว่าเป็นไข้ก็ดีและเธอได้ฉันแต่คราวเดียวหรือเมื่อจะไปฉันในกลางทางวันหนึ่งฉันในที่ถึงแล้ววันหนึ่งแม้เมื่อจะกลับก็ฉันในกลางทางวันหนึ่งมาถึงแล้วก็ฉันในที่มาถึงแล้ววันหนึ่งก็ดี และคิดจะไปฉันแล้วออกไปกลับเสียด้วยอันตรายอันหนึ่งแล้วก็รู้ว่าเป็นทางเกษมเมื่อจะไปฉันอีกวันหนึ่งก็ดีหรือเจ้าของเขานิมนต์มาถวายหรือฉันของที่เขา เฉพาะก็คือเจาะจงภิกษุตั้งไว้ และฉันของที่เขาตั้งไว้ไม่พอประโยชน์ก็หมายถึงว่าของไม่มากพอก็ ฉันได้ หรือฉันของอื่นพ้นโภชนะห้าและภิกษุเป็นบ้าเป็นต้นเหล่านี้ไม่เป็นอาบัติเพราะว่าเขาให้เจาะจงคนทั่วไปก็มีมากเหลือเฟือเนี่ยนะพวกเจรกะปริพาชกก็มาฉันกันแต่ภิกษุไปฉันทุกวันทุกวันพวกปริพาชกเหล่านั้นก็เลยหนีไปที่อื่นเลยไม่เอาเลย ดังนั้นถ้าของเล็กน้อยตั้งไว้ไม่พอประโยชน์พวกนี้ก็ไม่ได้คิดว่าจะให้คนมากๆภิกษุไปฉันวันที่สองที่สามก็ไม่เป็นไร สิกขาบทข้อนี้ก็เป็นอนานติกะใช้ให้คนอื่นไปฉันนี่ไม่เป็นอาบัติมีองค์สามก็คือก้อนข้าวในโรงทานอย่างหนึ่งไม่เป็นไข้อย่างหนึ่งแล้วก็เฝ้าฉันอยู่เกินวันที่สองไปนี่นะ พร้อมด้วยองค์สามนี้เป็นปาจิตตีสมุฏฐานวิธีเป็นต้นก็เหมือนกับเอลกโรมสิกขาบท ก็คือสมุฏฐานสอง กายอย่างหนึ่ง แล้วก็กายจิตอย่างหนึ่ง เป็นกิริยาเพราะว่ามีการไปฉันโนสัญญาวิโมกข์อจิตตกะปัณณติวชะกายกรรมอย่างเดียว แล้วก็จิตสามเวทนาสาม ต่อไปจะเป็นคณะโภชนะสิกขาบทสิกขาบทที่สอง ความว่า เป็นปาจิตตีย์เพราะฉันคณะโภชนะ ก็คือฉันเป็นหมู่ ภิกษุแต่สี่รูปขึ้นไปชื่อว่าคณะ ถ้าทายกเขามาหาภิกษุสี่รูปแห่งเดียวกันหรือต่างๆกัน นิมนต์ด้วยโภชนะห้าอย่างสิ่งใดสิ่งหนึ่งคือผู้ที่นิมนต์ถือเอาโภชนะทั้งห้าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ขึ้นนิมนต์คือออกชื่อนิมนต์ด้วยโวหารที่เป็นอกัปปิยะเป็นต้นว่านิมนต์ฉันข้าวสุกฉันเนื้อฉันปลาท่านจงรับข้าวสุกเนื้อปลาของข้าพเจ้าดังนี้ เป็นภาษามคธหรือภาษาอื่นก็ดีเธอเหล่านั้นถ้าเขานิมนต์แห่งเดียวกันหรือต่างๆกันดังนี้แล้วและเธอไปแห่งเดียวคราวเดียวพร้อมกันหรือว่าไปแต่ที่ต่างๆกันคนละคราวแต่รับแห่งเดียวคราวเดียวกันภายหลังฉันแห่งเดียวกันหรือว่าฉันในที่ต่างๆกันก็ตามดังนี้ชื่อว่าเป็นคณะโภชนะเป็นหมู่กันฉันฉันเป็นหมู่นั่นเอง ด้วยว่า ถือเอาการรับในที่แห่งเดียวกันเป็นประมาณ ถ้ารับแห่งเดียวกันนี้จะฉันต่างหรือฉันร่วมกันก็เป็นอาบัติทั้งนั้น ถ้าแม้ภิกษุถือเอาชื่อแห่งข้าวสุกเนื้อปลาขอเขาว่าท่านจงให้ข้าวสุกเนื้อปลาแต่ที่เดียวกันหรือต่างๆกันและไปคราวเดียวกันหรือต่างๆกันแต่รับแต่ที่แห่งเดียวกันแม้ดังนี้ก็คงเป็น คณะโภชนะเหมือนกัน เพราะนั้นก็มีอาการสองอย่าง คณะโภชนะซึ่งได้แต่ที่นิมนต์หรือวิญญัตทั้งสองนั้นคือเขานิมนต์ออกชื่ออาหารหรือว่าไปขอ ขอมาฉันรวมกันสี่รูปขึ้นไปต้องอาบัติทั้งนั้น ในขณะรับพร้อมกันดังนั้นเป็นทุกกฎกลืนกินเป็นปาจิตตีย์ทุกคำกลืนเลย เว้นไว้แต่มีสมัยเจ็ดประการดังนี้ก็คือขีลานสมัยคราวภิกษุเจ็บไข้คือแม่เท้าแตกเที่ยวบิณฑบาตไม่ได้ จีวรทานสมัยคราวให้จีวรคราวถวายจีวร ก็คือตั้งแต่วันมหาปวารณาแล้วไป กฐินไม่ได้กรานก็ปลายฤดูฝนเดือนหนึ่งถ้าไม่ได้กรานกฐินถ้าได้กรานกฐินแล้วก็เลยจากนั้นไปเป็นห้าเดือน จีวรกาลสมัยก็คราวที่ภิกษุทำจีวรตัดเย็บอยู่ อัฏฐานคมนสมัยคราวเดินทางไกลเพียงกึ่งโยชน์แปดกิโลเมตร เมื่อจะไปก็พึงฉันได้ไปอยู่ตามทางก็พึงฉันได้มาถึงแล้วก็พึงฉันได้อีก นาวาพิรูหณสมัย ก็คราวที่ไปในเรือเดินทางในเรือเมื่อจะขึ้นเรือก็พึงฉันได้ขึ้นไปแล้วก็พึงฉันได้ลงจากเรือก็พึงฉันได้ถ้าเกิดเขาเลี้ยง หรือว่าขอในเรือเลยก็ได้เหมือนกัน มหาสมัยคือคราวใหญ่คราวที่ภิกษุประชุมกันใหญ่ คือในที่ใดในการใดภิกษุแต่สองรูปสามรูปพอเที่ยวบิณฑบาตเลี้ยงชีพได้ ครั้นมาอีกหนึ่งรูปเป็นสี่รูปไม่พอเลี้ยงชีพกัน อันนี้ก็ขอได้นะ แล้วก็ สมณะภัตตสมัยคราวภัตแห่งสมณะ ขอได้นี่หมายถึงว่าฉันคณะโภชนะได้ คราวภัตแห่งสมณะคือนักบวชจำพวกใดจำพวกหนึ่งทำภัตนิมนต์ภิกษุด้วยข้าวสุก สมัยทั้งเจ็ดเหล่านี้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมี ฉันคณะโภชนะได้คือถ้ามีสมัยทั้งเจ็ดนี้ก็ฉันคณะโภชนะนี้ได้ ไม่เป็นอาบัติด้วยอาการสองอย่างนั่นแหละคือนิมนต์ออกชื่ออาหารหรือว่าไปขอเข้ามาฉันรวมสี่รูปขึ้นไปถ้ามีสมัย ในคณะโภชนะนี้เป็นติกปาจิตตี ถ้าไม่ใช่คณะโภชนะแต่สำคัญว่าเป็นคณะโภชนะหรือว่าสงสัยอยู่ก็เป็นทุกกฎ ไม่ใช่คณะโภชนะสำคัญว่าเป็นคณะโภชนะ หรือแต่สองสามรูป รับแห่งเดียวกันฉันหรือ มากเที่ยวบิณฑบาตแล้วมาฉันร่วมกันแห่งเดียวกันไปบิณฑบาตที่สูมากรูปแต่ไปบิณฑบาตแล้วก็มารวมกันฉันแห่งเดียวกัน ก็ไม่เป็นอาบัติ อันหนึ่งในนิจภัตและสลากภัตเป็นต้นและในของฉันอื่นเว้นจากโภชนะห้าและภิกษุบ้าเป็นต้นเหล่านี้เป็นอนาบัติคือไม่เป็นอาบัตินั่นเอง สิกขาบทข้อนี้เป็นอนานติกะใช้คนอื่นไปฉันนี่ก็ไม่เป็นอาบัติสำหรับคนใช้นะคนฉันก็เป็น มีองค์สามก็คือคณะโภชนะอย่างหนึ่งไม่มีสมัยอย่างหนึ่งแล้วก็กลืนกินอย่างหนึ่งองค์สามนี้พร้อมเมื่อไหร่ก็เป็นอาบัติปาจิตตี สมุฏฐานวิธีเป็นต้นก็เหมือนกับเอและกโรมะสิกขาบทดังกล่าวแล้วในปฐมสาสยสิกขาบทนั้น สมุฏฐานสองกายอย่างหนึ่งกายจิตอย่างหนึ่ง ก็เป็น อจิตตกะนาโนสัญญาวิโมกข์กิริยา เป็นกายกรรมจิตสามเวทนาสาม ต่อไปปรัมปรโภชนะสิกขาบทที่สาม ในโภชนวรรคนี้ ภิกษุอันทายกนิมนต์ด้วยโภชนะห้าโดยในดังกล่าวแล้วในคณะโภชนะ ไม่วิกัป เสียไม่วิกัปก็หมายถึงไม่ได้ทำให้เป็นของเจ้าของ ไม่ได้สละคนอื่น และฉันโภชนะที่ทายกนิมนต์ทีหลังก่อนกว่าโภชนะแห่งทายกที่นิมนต์ไว้ก่อนชื่อว่าปรัมประโภชนะฉันโภชนะที่หลังก่อน ในขณะรับเป็นทุกกฎกลืนกินก็เป็นปาจิตตีทุกๆคำกลืนเว้นไว้แต่มีสมัยสามอย่างก็คือคิลานสมัยคราวเจ็บไข้จีวรทานสมัยคราวที่เขาถวายจีวร จีวรการสมัยคราวที่ทำจีวร ดังกล่าวแล้วในคณะโภชนะ สมัยเหล่านี้อันใดอันหนึ่งมีถ้ามีนะไม่เป็นอาบัติคือฉันปรัมปรโภชนะได้ ในปรัมปรโภชนะเป็นติกปาจิตตี ไม่ใช่ปรัมปรโภชนะหรือว่าสงสัยอยู่เป็นทุกกฎ รู้ว่าไม่ใช่ปรัมปรโภชนะแต่ฉันก็ไม่เป็นอาบัติ วิกัปโภชนะที่ทายกนิมนต์ก่อนแก่สาธมิกทั้งห้าก็คือให้แก่สาธมิกทั้งห้าไปผู้ใดผู้หนึ่งก่อนในที่ต่อหน้าดังนี้ว่า ไมหังภัตตปัจจาสังตุยหังดัมมิหรือว่าไมหังภัตตปัจจาสังตุยหังวิกัปเปมิดังนี้ หรือว่าวิกัปในที่ลับหลังดังนี้ว่าไมหังภัตตปัจจาสังอิฏฐันนามัสสะดัมมิ หรือว่าไมหังภัตตปัจจาสัง อิฏฐันนามัสสะวิกัปเปมิดังนี้อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ฉันโภชนะที่ได้ในตระกูลที่นิมนต์ที่หลังก่อนได้ไม่เป็นอาบัติ ก็คือเขานิมนต์มีภัตอยู่แล้วเนี่ยก็สละให้แก่สาธมิกห้าข้าพเจ้าขอสละหรือว่าขอให้ภัตที่มีหวังว่าจะได้นั้นแก่ท่านหรือว่าแก่ผู้ที่มีชื่อนั้นชื่อนี้ สละรับหลังก็ได้นะวิกัปรับหลังนี้ก็ทำให้ไปฉันโภชนะที่หลัง ก่อนได้ ฉันโภชนะซึ่งได้ก่อนและหลังปนกันอยู่เอาที่ได้ก่อนกับที่ได้ที่หลังมาปนกันก็ได้นะ หรือตามโภชนะซึ่งเขานิมนต์สองแห่งสามแห่งเข้าแห่งเดียวกัน ฉัน หรือฉันโดยลำดับนิมนต์ และบ้านทั้งสิ้นหรือหมู่มนุษย์ทั้งสิ้นเขานิมนต์ฉันในบ้านนั้นในหมู่มนุษย์เหล่านั้นแห่งใดแห่งหนึ่งก่อนหรือทายกเขานิมนต์ภิกษุกล่าวว่าเราจะรับภิกขาดังนี้ก็ไม่เป็นอาบัติ ก็จะนิมนต์กี่เจ้าก็แล้วแต่นะบอกว่าจะรับภิกขา อันนี้ไปรับมาแล้วจะฉันใครก่อนก็ได้ ในนิจภัตและสลากภัตเป็นต้นหรือในของฉันอื่นยกโภชนะห้าเสียหรือภิกษุบ้าเป็นต้นเหล่านี้ก็ไม่เป็นอาบัติ สิกขาบทข้อนี้ก็เป็น อนานติกะ ก็หมายถึงใช้ให้คนอื่นไปฉันปรัมปราโภชนะนี่ก็ตัวเองก็ไม่ต้องอาบัติคนฉันก็เป็น ก็มีองค์สาม ก็คือโภชนะของผู้อื่น ข้อที่สองก็ไม่มีสมัยข้อที่สามก็กลืนกิน โภชนะของผู้อื่นนี่หมายถึงปรัมปราโภชนะ ก็แปลว่าเป็นปรัมปราโภชนะ หมายถึงโภชนะที่หลังนั่นเอง ไม่มีสมัยแล้วก็กลืนกินพร้อมด้วยองค์สามนี้จึงเป็นปาจิตตีย์ สมุฏฐานวิธีเป็นต้นก็เหมือนกับปฐมกฐินะสิกขาบท แปลกแต่สิกขาบทนี้เป็นกิริยากิริยะ ต้องเพราะทำแล้วก็ไม่ทำด้วย ปฐมกฐินสิกขาบทก็มีสมุฏฐานสองก็คือกายวาจากับกายวาจาจิต กิริยาก็ได้แก่อะไร ได้แก่ฉันคณะโภชนะอกิริยาก็คือไม่วิกัป ให้แก่สาธมิก ต่อไปนี้ก็เป็นอจิตตกะโนสัญญาวิโมกข์ แล้วก็เป็นทั้ง กายกรรมวจีกรรม เพราะว่าเป็นกายวาจากับกายวาจาจิต มีจิตสามเวทนาสาม ต่อไปสิกขาบทที่สี่ชื่อว่ากานะมาตาสิกขาบท ความว่า ตระกูลเขานำขนมซึ่งเขาตกแต่งไว้เพื่อจะส่งลูกสาวไปสู่ตระกูลสามี หรือเขานำข้าวสัตตุที่เขาตกแต่งไว้เพื่อจะเป็นเสบียงเดินทางมาปรนนาตามประสงค์แก่ภิกษุผู้เข้าไปบิณฑบาต ภิกษุพึงรับแต่เพียงเต็มสองบาทหรือว่าสามบาทเสมอแต่เพียงเหลี่ยมปากข้างล่างถ้าเธอรับบาทที่สามให้พูนเป็นจอมขึ้นไปเป็นปาจิตตี นับด้วยขนมและข้าวสัตตุ ซึ่งตั้งอยู่บนเหลี่ยมปาก เทียมปากบาตรข้างล่างคือขอบล่างนั่นเอง และภิกษุใดรับแล้วสองบาทเธอองค์นั้นออกมาเห็นภิกษุข้างนอกพึงบอกว่าในที่นั้นเรารับสองบาทแล้วท่านพึงรับแต่บาทหนึ่งแม้ภิกษุนั้นเห็นภิกษุอื่นอีกก็พึงบอกว่าเธอผู้มาก่อนรับเต็มสองบาทแล้วเรารับบาทหนึ่งแล้วท่านอย่ารับเลย ภิกษุใดรับก่อนบาทหนึ่งแล้วแม้ภิกษุนั้นก็พึงบอกต่อๆกันอย่างนั้น และภิกษุใดรับเองสามบาทเธอเห็นภิกษุอื่นแล้วพึงห้ามเสีย เมื่อไม่ห้ามเป็นทุกกฎ แม้เธอผู้ได้ยินห้ามแล้วขืนรับก็เป็นอาบัติทุกกฎเหมือนกัน แล้วเธอนั้นพึงไปยังโรงฉันหรือวิหารหรือที่เคยกลับมาประทับแห่งใดแห่งหนึ่งคือเคยนั่งที่ใดก็ไปในที่นั้น ซึ่งใกล้แต่ที่ได้ของมานั้นแล้วตั้งไว้เพื่อตนบาทหนึ่งที่เหลืออยู่ก็ถวายแก่ภิกษุสงฆ์ ก็แลจะให้ตามมิตรสหายนั้นไม่ได้คือจะไปเลือกให้ตามชอบใจไม่ได้ต้องให้แก่สงฆ์เธอใดรับมาบาทหนึ่งเธอนั้น สักสิ่งหนึ่งไม่ปรารถนาก็อย่าให้เลยพึงทำตามชอบใจเถอะ ก็ถ้าได้รับมาบาทเดียวก็ไม่เป็นไรก็ฉันเองไม่อยากแบ่งใครก็ไม่ต้องแบ่งอันนี้ก็เป็นสิกขาบทที่สี่ สมุฏฐานก็เดี๋ยวไว้ต่อพรุ่งนี้ก็แล้วกัน วันนี้ก็สมควรแก่เวลาขออนุโมทนาแด่ท่านทั้งหลายที่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระวินัยแล้วก็ขอให้ประพฤติตามพระวินัยอันเป็นปาฏิโมกขสังวร เพื่อเกื้อกูลแก่การอบรมสัตทินรีอันเป็นไปในศีลจะได้อบรมอินทรีย์ห้าวิริยะสมาธิสติอันเป็นสมาธิสิกขาเป็นจิตตสิกขาแล้วก็จะได้เกื้อกูลแก่ปัญญาสิกขาเมื่อไตรสิกขาประชุมพร้อมเพรียงกันก็มีโอกาสในการบรรลุพระอริยบุคคลขอให้ได้ตรัสรู้อริยสัจธรรมโดยการไม่เนิ่นช้าได้เถิด สาธุสาธุสาธุ